เรามาต่อข้อที่2กันนะคะ เริ่มจากตั้งชื่อเลยค่ะ ให้ 3xy บวก 2y กำลัง2เท่ากับ0นะคะ เป็นสมการที่1 5xy ลบ 3y กำลัง2เท่ากับลบ57เป็นสมการที่2จากนั้นพิจารณาสัมประสิทธิ์ที่เราต้องการกำจัดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแปรที่เราต้องการกำจัดคือ x กับ y สัมประสิทธิ์คือเลขอะไรคะ เลข3กับเลข5ทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันค่ะนักเรียน3ทำยังไงให้เท่ากับ5 5ทำยังไงให้เท่ากับ3นะคะ ก็คือคอรนอของ3กับ5นั่นเอง คอรนอของ3กับ5คืออะไรคะ คือ15เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้3เท่ากับ15โดยการเอา3คูณ5ดังนั้นเอาสมการที่1นะคะ คูณกับ นำนะคะ สมการที่1คูณกับ5จะได้ คูณทุกพจน์เลยนะ 3xy คูณ5ได้ 15xy บวก5คูณ2เป็น10นะคะ 10y กำลัง2เท่ากับ5คูณ0ได้0ค่ะ เป็นสมการใหม่นะคะ จากสมการที่1เราเป็นสมการที่3ต่อไปนะคะ จากสมการที่2นะคะ นำสมการที่2นะคะ คูณ5ทำยังไงเท่ากับ15ลูก คูณ3นะคะ เพราะฉะนั้นทุกพจน์คูณ3หมดเลยนะคะ3คูณ5เป็น 15xy ลบ3คูณ3เป็น9นะคะ9โทษค่ะ 9y กำลัง2เท่ากับลบ57คูณ3นะคะ3 7 21ใส่1ทด2 3 5 15 16 17นะคะ เป็นลบติดลบนะคะ ลบ171ให้เป็นสมการที่4ต่อไปนะคะ เมื่อสัมประสิทธิ์เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นำสมการทั้งสองมาบวกหรือลบกันนะคะ เรามาดูพิจารณาสัมประสิทธิ์ก่อน ตัวนี้เป็นอะไรลูก เปลี่ยนสีก่อนนะคะ บวก15สัมประสิทธิ์ตัวนี้ก็เป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงลูกให้หายไป ก็ต้องเอามา ลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็นำนักเรียนจะเลือกเอาสมการไหนลบสมการไหนก็ได้นะ คุณครูเอาสมการที่3นะคะ ตั้งและลบด้วยสมการที่4เพราะฉะนั้นจะได้ สมการที่3ซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับมีอะไรบ้างใส่มาให้หมด 15xy บวก 10y กำลังสอง ลบนะคะด้วย สมการ ทางซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับของสมการที่4ก็คือ 15xy ลบ 9y กำลังสอง เท่ากับ ขวามือของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็คือเลขอะไรคะของสมการที่3ก่อนนะ3ตั้งลบด้วย4เพราะฉะนั้นเอา0ตั้ง ลบด้วย สมการที่4คือลบ171เรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเราก็แก้สมการเนาะก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาวงเล็บออกกันเอาวงเล็บออกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นวงเล็บแรกนะคะข้างหน้าวงเล็บเป็นบวกเอาออกได้เลย กลายเป็น 15xy บวก 10y กำลังสอง แต่วงเล็บหลังนะคะเรายังเอาออกเลยไม่ได้เพราะว่าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบค่ะดังนั้นนะคะเราคูณลบเข้าไปในวงเล็บเนาะหมายความว่าในวงเล็บถ้าเป็นบวกอยู่ก็กลายเป็นลบนะคะถ้าเป็นลบอยู่ก็กลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นจะได้เป็น ลบ 15xy จากลบ9ก็จะกลายเป็นบวก 9y กำลังสอง เท่ากับ0ลบซ้อนลบนะคะลบซ้อนลบเปลี่ยนเป็นบวกเนาะเพราะฉะนั้นมันคือ0บวกด้วย171ได้171ต่อไปค่ะรวมพจน์คล้ายนะคะ รวมพจน์คล้ายอะไรคล้ายกัน นี่สมการนี้กับสมการนี้นะคะ 15xy ลบ 15xy หายไปกลายเป็น0ต่อไปนะคะกลายเป็น 10y กำลังสองบวก 9y กำลังสอง 10y กำลังสองบวก 9y กำลังสองได้เป็น 19y กำลังสอง เท่ากับ171ต่อไปนะคะเราก็ กำจัด19เนาะ19คูณอยู่ ย้ายไปหาร171หารด้วย19เราไปตั้งหารข้างหน้ากัน นะคะ19คูณอะไรได้171ลงท้ายด้วย1ลองคูณ9นะ9 9 81ใส่1ทด8 9 1 9ทดอีก8เป็น17นะคะเพราะฉะนั้น ตัดทอนกันได้นะตัดเลยนะคะ19 1 19 19 9 171เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ y กำลังสองมีค่าเท่ากับ9 y เดียวค่ะก็คือบวกลบ รูท9เพราะฉะนั้น ต่อไปนะคะเราก็ถอดรูทเนาะ บวกลบรูท9มีค่าเท่ากับ3นะคะ ทีนี้ขั้นสุดท้ายค่ะเรารู้ค่า y แล้ว2ค่าเพราะฉะนั้นเราจะไปหาค่า x กันนะคะ เพราะฉะนั้นแทน y ด้วย3ในสมการที่ เลือกได้เลยค่ะ คุณครูเลือกสมการที่1ละกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ จากสมการที่1คือ 3x เขียนก่อนนะ 3x y บวก 2y กำลัง2เท่ากับ0นะคะ ตรงไหนมี y จะแทน y ด้วย3ค่ะเพราะฉะนั้นได้เป็น3คูณ x คูณ y ก็คือคูณ3บวก 2y กำลัง2นะคะก็เปลี่ยนเป็น3กำลัง2เท่ากับ0ต่อนะคะ3 3 9x 3กำลัง2ก็คือ9นะคะ9คูณ2เท่ากับ18กำจัด18ค่ะบวกอยู่ย้ายไปลบ นะคะกำจัด9ค่ะ9คูณอยู่ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้น ตัด9 1 9 9 2 18ได้ลบ2นะคะเรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ แทน y ด้วยลบ3ในสมการที่1จะได้ จาก 3xy นะคะสมการที่1คือ 3xy บวก 2y กำลัง2เท่ากับ0คุณขอซูมนะ เพราะฉะนั้นตรงไหนมี y แทน y ด้วยลบ3ค่ะได้เป็น 3x นะคะคูณกับ y ก็คือคูณลบ3บวก2คูณกับ y เป็นลบ3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ0 3คูณลบ3ได้ลบ 9x ลบ3ยกกำลัง2นะคะลบ3คูณลบ3ก็คือ9 9คูณ2เท่ากับ18ต่อไปค่ะกำจัด18นะคะกลายเป็นลบ18กำจัดลบ9นะคะลบ9คูณอยู่เนาะเพราะฉะนั้นย้ายไปหาร ลบหารลบเป็นบวกนะคะ9 1 9 9 2 18ตอบ2เรียบร้อยแล้วค่ะดังนั้นนะคะ คำตอบของระบบสมการ นี้คือ คู่แรกค่ะ คู่แรก x เป็นลบ2นี้นะคะ x เป็นลบ2 y เป็น3x เป็นลบ2 y เป็น3และอีกคำตอบหนึ่งนะคะ x เป็น2 y เป็นลบ3เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนในข้อสุดท้ายนะคะ เป็นแบบทดสอบให้นักเรียนทำเองนะคะทำด้วยตนเองข้อที่3นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ